ก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Open Source Small A I Models for Greener Future หรือเปิดโลกพัฒนา เอ ไอ Open Source ขนาดเล็กสู่อนาคตที่ยั่งยืนนั่นเองครับ แนะนำตัวก่อนครับ ผมโบ๊ทชลันทรนะครับ Microsoft Learn Student Ambassador และ Google Developer Student นะครับ ก็ศึกษาในเรื่องของ เอ ไอ แล้วก็ต่างๆ นานานะครับที่เกี่ยวกับที่เป็น Open Source นะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับข่าวใหม่ต่างๆ ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็มาแลกเปลี่ยน Connection กันได้นะครับ แล้วก็ผมอยากจะ acknowledgement ให้กับทุกๆท่านที่เป็น expert แล้วก็ push ในเรื่องนี้ให้มาถึงฝั่งแล้วก็มาสำเร็จจนถึงณวันนี้นะครับ ก็สาม track นะครับใน สิบห้า นาทีนี้ก็จะเล่าจะเล่าในเรื่องของ pain point เรื่องของ capability ของ small language แล้วก็เรื่อง pathway ในการหา use case ต่างๆ นั่นเองนะครับ ปัญหาแรกนะครับในเรื่องของ large language model ที่ผมเจอเนี่ยก็คือเรื่องของการทำพวก เอ พี ไอ หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือมันมีทั้ง proprietary แล้วก็เรื่องของ open source เนี่ยตัว proprietary เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของฝั่งของ freemium เนาะแต่ก็พอเราจะใช้ในเรื่องของ เอ พี ไอ เองเนี่ยเราก็ต้องอมีการเติมเงินเพื่อจะใช้ เอ พี ไอ นั่นเองนะครับ อย่าง ChatGPT เองเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการเติมเงินเพื่อเอาไว้ใช้ เอ พี ไอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองก็คือ เอ พี ไอ เนี่ยบางวันมันก็จะมีแบบ stable บางทีก็ unstable ไม่สามารถที่จะใช้ได้หรือว่าอาจจะเกิดเกิด outage ตัว ChatGPT เองเนี่ยเราเห็นเลยครับว่ามันอาจจะเกิดตัว major outage ซึ่งระบบเซิร์ฟเวอร์ของ ChatGPT เนี่ยล่มนั่นเองนะครับ ซึ่งรู้สึกว่า non chill มาก ๆ และทีเนี้ยครับก็มีโอกาสได้ไปสำรวจแล้วก็ไปถ่ายเรื่องของ thermal scanning นะครับที่ data center สักที่หนึ่งผมจะไม่เอ่ยว่าที่ไหนนะก็ผมก็ไปทำตัว thermal scanning เราจะเห็นได้เลยครับว่าเออมันจะมีการกระจายความร้อนจากการประมวลผลของตัว data center นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรามาใช้ตัว compressor air เนี่ยแล้วก็ใช้ตัว เอ ซี เนี่ยมาทำในเรื่องของ cooling system ปรากฏว่ามันก็ดึงไฟเยอะก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนตามขึ้นมานั่นเองครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่า traffic ของการใช้ตัวของ Data Center เนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วก็แน่นอนครับเมื่อเราเทียบพลังงานเนี่ยของ Data Center เมื่อมารวมกับตัวประเทศของแอฟริกาเองเนี่ย Data Center นี่คือใช้เยอะมากนะครับ คราวนี้เนี่ยช่วงแรก ๆ ของ เอ ไอ เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ตัวของ computation มากนะครับ แต่พอมาถึงยุคใกล้ๆยุค modern เนี่ยครับเราก็จะเห็นเลยครับว่าเออมันมีวิวัฒนาการการใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดนั่นเองครับ คราวนี้สัตยา ซี อี โอ ของ Microsoft เองเขาก็มีในเรื่องของ Mission ที่จะลดคาร์บอนให้ได้น้อยที่สุดและแน่นอนครับก็คือ carbon emission เนี่ยจะเป็น zero emission ในต่อต่อมา แล้ว push ภายในปี สองพันสามสิบ นั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เรียกว่า Hugging Face ก็เป็นศูนย์รวม repo ของตัวโมเดลแต่ละโมเดลที่จะมาให้เราใช้และป้องกันในเรื่องของ Data Leak หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ล่มของ ChatGPT นั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป pay ในเรื่องของ Premium Feature ของ ChatGPT แล้วก็มา fine tune อะไรต่อได้ครับ แต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยคือพอเราที่จะใช้ตัวพารามิเตอร์ที่มีขนาดใหญ่มากๆเนี่ยเราเองก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อในการยิง เอ พี ไอ นั่นเอง หรือว่าจะใช้พวกเซิร์ฟเวอร์เนี่ย แต่ปรากฏว่า pain point ของผมก็คือตอนที่ผมทำงานอยู่ที่มหาลัยทำงานแบบโปรเจกต์ต่างๆในมหาลัยแล้วผมต้องใช้ ChatGPT เนี่ยบางทีเนี่ยผมต่อเน็ตมหาลัยแล้วมีปัญหาชอบล่มอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ว่าที่บางมดเองหรือจุฬาเองผมก็ลองไปนั่ง research แล้วปรากฏว่าเน็ตก็ไม่ไม่ค่อยได้เสถียรเท่าไหร่นะครับ ก็ผมก็เลยมี alternative ที่เรียกว่า small language model นั่นเองครับ ตัว small language model เนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ออฟไลน์ได้ แล้วก็แน่นอนครับ มันก็ช่วยในเรื่องของ low lower resource requirement ก็คือเราใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้บนมือถือได้นั่นเองครับ และแน่นอนครับ มันช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วคราวนี้ครับ เวลาเราเทียบเนี่ย เราเห็นได้เลยครับว่า small language model เนี่ยจะมีพารามิเตอร์ที่ค่อนข้างต่ำกว่า large language model แล้วก็แนะนำว่าจะทำในเรื่องของ specific task นะครับ แล้วก็ตัวประมวลผลเองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเจอพวก ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู ครับ แต่ว่าณวันนี้มันจะมีตัวที่ช่วยประหยัดพลังงานนั่นก็คือตัว เอ็น พี ยู นั่นเองนะครับ คราวนี้ครับตัวของแอปพลิเคชันที่เจอณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการ launch ตัวโมเดลให้ไปสู่ในเรื่องของ phone device มากขึ้น แล้วก็เอามาอยู่ในระบบของ ไอ โอ ที นั่นเองนะครับ และตัวของ use case ที่เราเจอหลักๆเนี่ยณปัจจุบันที่เขาใช้ small language model เนี่ยอย่าง Khan Academy เองเขาก็ใช้ Khanmigo ในการทำตัวของเว็บไซต์ แล้วก็เป็น assistant ให้กับคุณครูในสหรัฐอเมริกา หรือว่าจะเป็นตัวของ Copilot ในตัวของ เอ็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยครับของ Siemens เองก็ใช้ Copilot ตัว small language model เป็น core ที่เอาไว้ generate แล้วก็ช่วยเหลือในการดีไซน์ตัวโมเดลนั่นเองครับ คราวนี้ครับ ตัว cost estimation เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าตัว Phi สามที่เป็น สิบสี่พันล้านพารามิเตอร์เนี่ยมันก็ better แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ reasonable pricing นะครับ แต่ว่าก็บางทีเราก็คิดว่า result อาจจะไม่ได้ดีเท่าตัว ChatGPT แต่ว่ามันสามารถที่จะ save cost ได้นั่นเองครับ คราวนี้เราจะมาดูว่าตัวของ small language model เนี่ยก่อนที่มันจะมีแบบนี้จริงๆเนี่ยมันจะเริ่มอะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยมันจะต้องเริ่มจาก quantization นะครับ ซึ่งตัว quantize เนี่ยมันมันเริ่มจาก original model แล้วก็เอามาย่อส่วนมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าคำว่าย่อส่วนเนี่ยมันมีได้สองความหมายนั่นก็คือ compress และ quantize ถ้าสมมุติว่าเราใช้ตัว compress มันจะเสีย node บาง node ตัวไปนะครับ ก็อาจจะทำให้ quality เนี่ยเสียหายได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ quantize เนี่ยมันก็จะครบ node ครบ weight หมดเลยนะครับ แต่ว่าจะสูญเสียในเรื่องของ quality ได้น้อยกว่านั่นเองครับ แต่ว่าเราจะเพิ่ม quality โดยการทำ fine tune หรือว่าจะทำ RAG ได้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ pathway หลักๆนะครับณปัจจุบันตอนนี้ที่ researcher ได้ทำเนี่ย ก็เราจะเจอได้เลยครับว่ามันจะเริ่มตั้งแต่ปี สองสิบสอง แล้วครับ ก็คือเริ่มจาก small data set แล้วก็มา train มาเรื่อยๆ จนมาถึงตัวที่ stabilize เนี่ย ก็หลักๆก็จะมาอยู่ในฝั่งของ Qwen สองจุดห้า แล้วก็ Llama สามจุดสอง นั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยคืออันนี้คือ Big Map จริง ๆ ที่เราเจอกันนะครับว่าเออมันจะเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของ quantization เองเนี่ยครับ quantization ก็จะใช้พวกเทคนิคตัว QLoRA หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มันก็จะมีแต่ละ purpose ของ small language model อะครับที่ใช้ในแต่ละงานที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เราจะเห็นว่าเทคนิคเนี่ยก็จะมีพวก RAG แล้วก็เป็นพวกของ fine tune แล้วก็ในฝั่งของตัวของ task specific แล้วก็ต่างๆ นานาเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันจะมีแบ่งในเรื่องของ generic domain models แล้วก็ specific domain นะครับ ก็ถ้า generic เราก็จะเชียร์อาจจะเป็นพวก Llama Qwen หรือ Gemma ตัว specific ก็จะเป็นพวก bio ก็ไปพวกชีวะ พวกฟิสิกส์อะไรประมาณนั้นเองนะครับ พอเราเห็นตัวไดอะแกรมนี้เราก็รู้สึกว่ามันเยอะมากๆ แต่ผมก็จะสรุปสั้นๆว่าเออหลักๆเนี่ยในประเทศไทยที่เราใช้กันเนี่ยก็จะมีพวก Phi สามจุดห้า หรือจะเป็น Meta Llama หรือว่าจะเป็นพวก Qwen นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะมีพวกโมเดลที่รองรับภาษาไทยกันอย่างเช่นไต้ฝุ่นหรือว่าเป็นของทะเลเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่าอยู่ที่ แปดพัน ล้านพารามิเตอร์หรือ เจ็ดพัน ล้านพารามิเตอร์ พอมาแปลงตัวของ จี จี ยู เอฟ ก็ take time อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด จิกซึ่งเรารู้สึกว่ามันเยอะมากและไม่สามารถที่จะโหลดเข้าตัวของเครื่องโทรศัพท์ได้ แล้วก็ทำให้รันช้าได้นั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้เลยครับว่ามันจะมี research หนึ่งของ Microsoft ก็พยายาม push ให้ตัวโมเดลเนี่ยสามารถที่จะรันบนมือถือได้ตั้งแต่ Phi สาม ครับ และตอนนี้ก็ถูกพัฒนาเป็น Phi สามจุดห้า และนี่คือคุณชัยชาววิรประสิทธิ์นะครับ ที่เป็นหนึ่งในทีมผู้คิดค้นของตัว Small Language Model ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวหลักๆเนี่ยก็ train ในเรื่องของโมเดลเป็น general purpose แต่ว่าอยู่ในฝั่งของ academic นะครับ ก็ ถูก cut off ตัวโมเดลก็ปี สองพันยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ แล้วก็ performance ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่แน่นอนครับว่ามันก็จะได้สมญานามที่ชื่อว่าตัว textbook are all you need ที่ train dataset ของ textbook นั่นเองนะครับ และตัวล่าสุดเนี่ยก็จะ support ในเรื่องของ logical logical thinking แล้วก็ในเรื่องของ multilingual นั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยในการ train โมเดลเองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า responsible A I เนี่ยมาช่วยทำให้โมเดลมันดู safe ขึ้นนะครับ และก็เวเวลาเรา develop เนี่ยเราจะมีในเรื่องของอาการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว L M Studio แต่มันก็จะมี U I แต่ว่าถ้าเป็น Ollama เองเราก็สามารถที่จะ run on single command ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ทำไมเราถึงเลือก Ollama เพราะว่าเราใช้เราสามารถใช้ใน Terminal ได้ แล้วก็เราสามารถแค่ run command แล้วก็ดึงตัวโมเดลเองเนี่ยคือทำเป็น เอ พี ไอ ตัวแบบ OpenAI ก็ได้ หรือว่าเราจะโหลดโมเดลจากตัวของ Hugging Face ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ คราวนี้เนี่ยตัว structure ก็จะประมาณนี้เวลารันของของ Ollama เนี่ยก็ดึงจาก registry และมาสู่ตัวของ local machine หรือว่า local server ของพวกเรานั่นเองครับ และแน่นอนครับในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเราจะเจอเลยครับว่า Agentic A I เนี่ยมันจะเข้ามามีบทบาทกับพวกเรามากขึ้น แล้วเราก็จะ distribute ตัว small language model ไปแต่ละ device นะครับ ผมไปเร็วๆนะครับ แล้วก็เราก็ใช้ตัวของ semantic kernel นั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะเจอเรื่องของ continue ที่จะเป็นตัวของอตัวช่วยในการ coding เราสามารถที่จะใช้แบบออฟไลน์ได้นั่นเองนะครับ มาสู่ส่วนสุดท้ายนะครับ กับการค้นหาเคสใหม่ๆ ของ use case ต่างๆ ที่ใช้ small language model เนี่ย คือผมอยากจะเรียนทุกคนว่าผมได้รับโจทย์จากดรโกเมสนะครับที่เป็น เค พี ที จี เนี่ยเขาบอกว่าอยากให้ผมลองหาในเรื่องของ use case ต่างๆ ในเรื่องของ small language model เนี่ยทำยังไงได้บ้าง ซึ่งผมก็จะไปแลกเปลี่ยนกับคนทุกๆ คนไม่ว่าจะเป็น tech และ non tech นะครับ ก็นี่ก็คือ call ทั้งหมดที่ผมได้ไปคุยกับเขาก็จะได้เรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น academic เอง หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ practice ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น well-being และ innovation เนี่ย ซึ่งผมก็จะได้มาพวกนี้เยอะมาก ๆ เลยนะครับ และก็ use case ต่างๆ ก็สามารถที่จะดูจากช่องทางนี้ได้นั่นเองครับ ส่วนสไลด์เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้สแกน คิว อาร์ code ตอนท้าย session นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว upcoming trend เนี่ยที่จะเจอเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของ multimodality จาก text to image หรือ image to text ก็แล้วแต่ครับ แล้วก็ในเรื่องของการให้ reason ต่างๆ ว่า เอ๊ะทำไมการทำงานของโมเดลตัวนี้มันทำไมถึงออกออกตัว result มาเป็นขนาดนี้ ก็ตัว small language model เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะอธิบายได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว federated learning ของ miniaturization ก็คือ train model จากเครื่องใหญ่มาสู่เครื่องเล็กนั่นเองนะครับ อันนี้ผมไปเร็วๆนะครับ และตอนนี้คือเรารู้สึกว่าตัวที่ดีที่สุดที่เราเอามาใช้ตัว small language model กลายเป็นตัว Meta เองที่ outperform ตัว Gemma สอง และก็ Phi สามจุดห้า และทำตัว general purpose ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหลักๆ ที่train จากตัวใหญ่มาสู่ตัวเล็กนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยคือเรามีplan ที่จะ launch ตัว small language model ก็คือเราจะ fine tune ตัวโมเดลนะครับ แล้วก็เราจะใช้ตัววังจันทร์ไทย Instruct เนี่ยเป็น data set ที่เอามาใช้ในเรื่องของ financial และ retail นะครับ แล้วคราวนี้คือคำถามคือทำไมคนถึงไม่กล้าใช้ตัว small language model เพราะว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ hallucination และ performance ที่อาจจะไม่ได้ดียิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ resource ที่อาจจะไม่ได้ถึง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษาเองเนี่ยการ generate ออกมามันอาจจะมีปัญหาใช่ไหมครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ low engagement คราวนี้ครับพวกเราเองก็อยากจะ launch ตัวนี้มาก คราวนี้ครับก็มีกลุ่มเพื่อนๆของผมนะครับ จริงๆก็คือรุ่นน้องนั่นเองจากจุฬาก็พยายาม launch ตัว small language model นะครับ ก็จากนั้นเนี่ยเราเองก็ทำไปเรื่อยๆ จนเราเจออีกคนหนึ่งที่มี potential กับโครงการของเรามาก นั่นก็คือมีปุญญาดานั่นเองครับ หรือมีเดอะสตาร์ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเออตอนแรกผมก็กลับไปแล้วผมก็ได้เล่า inspiration ที่เกิดขึ้น เขาก็เลยบอกว่า เออสนใจที่อยากจะมาลองด้วย อันนี้ก็ต้นโครงการกลางโครงการแล้วก็ปลายโครงการก็จะประมาณนี้ครับ <laughs> คราวนี้ครับก็พอเราอยากจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาเนี่ยอยากให้ได้ดีที่สุดเนี่ยเราเลย launch ตัว small language model ใหม่ ชื่อว่า Pulu S L M ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความเร็วเวลารันใน iPad เนี่ยมันจะเร็วประมาณนี้นะครับ สมมติว่าผมจะรันแบบสวัสดีครับ ก็ปึ๊บ อันนี้ผมไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แล้วก็รันบนตัวของ iPad เอ็ม วัน นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ความเร็วก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะคิดสองบวกสองปึ๊บ อีกนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นั่นเองครับ แล้วเราก็มี use case แล้วให้ทดลองเป็น testimonial นั่นเองครับ ก็สามารถที่สแกนที่จะเอาไปลองตัวโมเดลได้นั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็ผมอยากจะบอกว่าเราก็พยายาม push เป็น community หลักๆนะครับ ที่อยากจะให้คนไทยได้เรียนรู้แล้วก็มาพัฒนาแล้วก็มาแชร์ความรู้เป็น small language model หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยแล้วก็อยากจะเห็นทุกๆคนได้มา push อีกในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ แล้วก็ก้าวข้ามจาก know it all มาสู่ learn it all มาเรียนรู้มาพร้อมๆกันนั่นเองครับผม และนี่คือ session ของผมทั้งหมดนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับ